ใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักนะคะ ใบแมงลัก แกงอ่อมพวงไข่นะคะน้ำเต้าพวงไข่นะคะ
พวงไข่
น้ำเต้าเละได้ที่แล้วนะคะ เมนูง่ายๆที่บ้านสวนของเรานะคะ
ถ้วยเขาอยู่นี่ด้วย
เคล็ดลับกำจัดความคาวนะคะ ของพวงไข่เราจะทำการลวกก่อนนะคะ ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปทำคล้ายๆกับทำปลานะคะทำปลาไม่ให้เหม็นคาวประมาณนั้นเลยนะคะรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยคนเนาะ นี่แล้วก็กรองน้ำออกนะ เรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะ วันนี้มีน้ำเต้านะคะเนาะเราก็จะทำแกงอ่อมพวงไข่นะคะ อันนี้ของไข่เนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะเราซื้อมา2ถุงเลยนะคะเนี่ยก็จะแกงหมดเลยเพราะว่าน้ำเต้ามันมี2ลูกนะคะ ก็เก็บอะไรนะใบแมงลักนะคะผักอีตูนั่นเองขาดไม่ได้นะคะ ถ้าแกงอ่อมนี่ต้องใส่ใบแมงลักนะคะเป็นอาหารอีสานนะคะ เป็นสัญลักษณ์เลยนะคะ อันนี้ที่เราเครื่องที่จะตำพริกก็จะมีพริกแล้วก็ หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ตะไคร้แค่นี้เองนะคะ แกงอ่อมของเราจะมีแค่นี้เองเนาะปะเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องแกงเราแล้วนะ เดี๋ยวเราจะตำนะคะ พริกหอมกระเทียมตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราจะตำเนาะ ก็ น้ำเต้าก็ ปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเลยนะคะ แล้วก็ทำการแกงเลยนะคะ ทุกคน โอ้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะตำนี่เห็นไหมหั่นเรียบร้อยนะคะ เราเอาเมล็ดออกไปนะคะเพราะว่ามันเหมือนจะแก่นิดนึงนะก็เลยเอาเมล็ดออกไปเนาะ ตำเครื่องแกงตำเครื่องแกง เรียบร้อยโอ้เครื่องแกงเป็นครกเลยทุกคน เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการแกงกันแล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวเราเด็ดใบแมงลักก่อนแล้วก็แกงเลยเนาะ โอเคเรียบร้อยเคล็ดลับกำจัดความคาวนะคะ ของพวงไข่เราจะทำการลวกก่อนนะคะ ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วทำคล้ายๆกับทำปลานะคะทำปลาไม่ให้เหม็นคาวประมาณนั้นเลยนะคะ เราต้องต้มน้ำให้เดือดๆก่อนเนาะแล้วก็ลวกนะคะ เราเทพวงไข่ลงไปแล้วนะคะ แต่ห้ามคนนะคะ เดี๋ยวมันจะเหม็นคาวนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยคนเนาะ นี่เป็นขั้นตอนลวกนะคะ เพื่อไม่ให้เหม็นคาวเนาะ นี่เราลวกเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ผ่านความร้อนแล้ว เกี่ยวกับความ อะไรนะคาวก็จะหมดไปปะเดี๋ยวเรากรองนะคะ แล้วเราก็จะแกงนะคะกรองน้ำออกนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปกลัวว่ามันจะเค็มนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ ในการทำเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ที่มันเหม็นคาวเนาะเราก็กำจัดความเหม็นคาวออกเนาะนี่แล้วก็กรองน้ำออกนะคะทุกคน นี่ ก็จะเอาไปแกงนะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะไปเราไปแกงแล้วนะคะ แกงแล้ว ก่อนอื่นก็ใส่น้ำไปก่อนนะคะ ใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคั่วให้หอมนะคะแล้ว เดี๋ยวใส่ปลาร้าลงไปนะคะ1 ทัพพีนะคะ2 ทัพพีพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวเอาพวงไข่ลงไปนะคะ พวงไข่ลงไปคั่วใส่พริกก่อนแล้วน้ำค่อยใส่นะคะถ้าตามไปด้วยน้ำนะคะ นี่นะคะเราเอาไปคั่วใส่เครื่องแกงก่อนนะคะแล้วเราค่อยใส่น้ำนะคะค่อยเคี่ยวพวงไข่ให้เปื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าสวเขาจะกินยากนะคะ ใส่น้ำไปค่ะ ใส่น้ำไปเลย นี่นะคะปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่นะคะ น้ำเต้าลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำเต้าลงไปเลยเพราะน้ำเต้ามันสุกช้านะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวน้ำเต้าพร้อมกับพวงไข่นะคะ ไปก่อนนะคะ ส่วนไข่นะคะ ส่วนไข่เราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะมันสุกไวนะคะ ใส่ทีหลังนะคะ แต่อันเนี้ยต้องเคี่ยวก่อนโอเค เราก็คนๆแล้วก็ปิดฝานะคะ เดี๋ยวนะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสวเคี้ยวไม่ได้นะคะ ต้องเน้นสวนะคะ เขาเคี้ยวไม่ได้เลยฟันมีปัญหามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เคี่ยวต่อนะคะ สักครึ่งชั่วโมงเนาะเคี่ยวปิดฝาเลยค่ะ ใส่พวงเราจะใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักนะคะ ใบแมงลักนะคะ แล้วก็เป็นอันจบนะคะ น้ำเต้าพวงไข่นะคะ น้ำเต้าเละได้ที่แล้ว โอเค เรียบร้อยนะคะ เมนูง่ายๆที่บ้านสวนของเรานะคะ ต่อไปเราจะโรยข้าวคั่วลงไปนะคะ เป็นอันจบพิธีนะคะ เมนูบ้านสวนของเราหอมมากเลยนะคะ หอมมากเลย หอมมากเลย ป่ะเดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟกันแล้วนะคะ ทุกคนมาหม่ำด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะคะ ที่มีให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทิ้งอีโมจิรูปหัวใจไว้ให้เป็นกำลังใจช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ